แบบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลย
วันนี้เราจะมา นำเสนอ
ใช่ เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อ
เมนูสามชั้นทอดพริกเกลือ
เนี่ยคงแพงมากสินะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง
มาดูกันเลย อย่างแรกคือ
แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีก
หมูสามชั้นของร้านเราเอง
ที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
กระเท
อืมีดีดี
ยม
เอามาอีกก็ดีนะ
พริกแดง
อร่อยจริงๆด้วย
ใช่
อร่อยจริง
อร่อย
รสดีไก่
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุข ที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างเอร็ดอร่อย
เกลือ อย่างแรกคือคลุกเกลือ
และแตงโมก็ขอตัวกลับ
ใส่ใน
ฉันกลับบ้านก่อนนะ
หมูสามชั้น
จะเอาอีกไหมจะเอามาให้อีก
และก็ตามด้วย รสดี ใส่ลงไปเลย
พอแล้วล่ะ
แล้วเราก็นำ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยๆมาให้เรากิน
<coughs> หมูสามชั้น ลงไปทอด ให้กรอบเลยนะครับ
แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ลงไปเลย
ฉันชื่อแตงโม
ระหว่างรอหมูสามชั้นสุกเราก็มาซอย
อ๋อ ฉันน่ะชื่อจุก
พริก
และนี่ก็ชื่อเปีย
กระเทียมรอเลยนะครับ
เธอมีน้ำใจกับพวกเรา
หมูสามชั้นสุกแล้ว
ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิ
เราก็นำขึ้นมาพักเย็นไว้
ไม่ต้องหรอก ฉันไป